โรงเรียนคลองพนก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บนพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ สองงาน สี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ ตารางวา ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองพน อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบัน โรงเรียนคลองพนได้เปิดทำการสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว อักษรย่อ คอควายจุด พอพานจุด คำขวัญโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไว้สวย ปรัชญาโรงเรียน สิ่งแวดล้อมดี ครูมีจรรยาบรรณ สร้างสรรค์วิชาการ ประสานชุมชน ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองพน นายสิทธิผลดีใจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนคลองพน นายนพดล ธนวงศ์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนคลองพน ทั้งสิ้น สามสิบ คน จำนวนนักเรียนของโรงเรียนคลองพน รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบห้า คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล จำนวน เจ็ดสิบห้า คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน
ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการแพร่ระบาดในวงกว้าง ซึ่งสถานศึกษาเป็นสถานที่ที่มีนักเรียนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก มักจะมีความเสี่ยงสูง หากมีระบบการจัดการที่ไม่ดี อาจมีโอกาสสูงที่จะเกิดการติดเชื้อในกลุ่มเด็ก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตระหนักถึงความสำคัญ จึงได้จัดทำแนวทางการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้โรงเรียนใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนคลองพนได้นำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มากำหนดเป็นกลยุทธ์ของโรงเรียน ทางโรงเรียนจึงได้มีการประชุมวางแผน โดยผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ คู่มือปฏิบัติงาน คู่มือการปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คู่มือการประกันคุณภาพภายใน หลักสูตรสถานศึกษา ระเบียบโรงเรียนคลองพน ว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาด การติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คู่มือมาตรการการรักษาความปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา และแผนเตรียมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อให้ความเห็นชอบ ดังนั้น โรงเรียนจึงได้จัดสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ระหว่าง On Hand และ On Demand โดยมีชื่อนวัตกรรมว่า การจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนคลองพน ในด้านการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา เชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้มีความปลอดภัย เป็นไปตามมาตรการของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และโรงเรียนได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งยึดการปฏิบัติตามศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ สบค รวมถึงการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมในสังคม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยโรงเรียนใช้การสื่อสารกับนักเรียนผ่านช่องทางไลน์ห้องเรียน เพื่อติดตามตรวจสอบนักเรียนในด้านการเรียนรู้ และการดำเนินชีวิตในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตลอดจนการมอบเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานยากจน เพื่อช่วยเหลือนักเรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนคลองพนได้กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ใบความรู้ และใบงาน ดังตัวอย่างวิดีโอการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ของคุณครูธิดารัตน์ พรหมอนุมัติ
Hello everyone. Welcome to my channel Easy English by Teacher Ninen. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy English by คุณครูนิแนนนะคะ How are you today? เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า I'm well ก็คือคุณครูสบายดีนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเช่นกัน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของตัวชี้วัดตอน หนึ่งจุดสามป หกทับหนึ่ง พูดหรือเขียนให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เพื่อนและสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวค่ะ เป็นอย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's get started. The first one, you have to learn about vocabularies. อันดับแรกเราต้องเรียนรู้คำศัพท์ก่อน ก่อนที่จะพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเองใช่ไหมคะ The first word is คำศัพท์ที่หนึ่ง introduce introduce. Repeat after me. Introduce แปลว่าแนะนำ Spell the word please. สะกดตามครูนะคะ I N T R O D U C E introduce แปลว่าแนะนำ The first worksheet ไปงานที่หนึ่ง Directions ก็คือคำสั่ง Fill the word in the blank by using your information ก็คือการเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างโดยใช้ข้อมูลของตัวเองนะคะ ในข้อนี้จะเห็นได้ว่า ครูให้คำศัพท์คำว่า my มาแล้วก็เว้นช่องว่าง แล้วก็ตามด้วยคำว่า is แล้วก็เว้นช่องว่าง อันดับแรกมาถึงปุ๊บ hello สวัสดีใช่ไหมคะ แล้วก็ my จุดๆๆแสดงว่าน่าจะเป็นการพูดคำว่าอะไรคะ ต้องแนะนำตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ในช่องว่างที่ต้องเติมก็คือคำว่า name My name is แล้วก็เติมชื่อเราธิดารัตน์พรหมอนุมัติ Hello my name is ธิดารัตน์พรหมอนุมัติ ก็จะได้เป็นประโยคข้อที่หนึ่งค่ะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ลองให้นักเรียนทำด้วยตัวเอง ครูได้เขียน keyword คำสำคัญ มาให้นักเรียนแล้ว แค่นักเรียนหาคำศัพท์เติมลงไป ซึ่งครูก็ได้ให้ตารางคำศัพท์ไว้แล้วด้วย ไม่ยากใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็มีการเรียนการสอนให้นักเรียนเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า I have to say goodbye. See you next week. Goodbye.
นอกจากนี้คุณครูสามารถติดต่อประสานงานกับผู้เรียน เพื่อช่วยเหลือในการทำกิจกรรม ทำใบงานหรือชิ้นงาน ผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียนหรือช่องทางอื่น ๆ รวมทั้งตรวจสอบผลงานนักเรียน เพื่อใช้ในการวัดผลประเมินผล ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หลังจากนั้นครูบันทึกคะแนนลงในโปรแกรมวัดและประเมินผลการศึกษาออนไลน์ จัดทำบันทึกหลังสอน และรายงานผลต่อผู้บริหาร ด้านคุณภาพผู้เรียน ระดับปฐมวัย นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีครบทั้ง สี่ ด้าน ด้านร่างกาย นักเรียนมีสุขภาพเจริญเติบโตตามวัย มีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยและระดับชั้น ด้านอารมณ์ จิตใจ นักเรียนมีสุขภาพจิตดีและมีความสุข ด้านสังคม นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านสติปัญญา นักเรียนมีจินตนาการและมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำใบงานหรือชิ้นงาน ใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัยและระดับชั้น ระดับประถมศึกษา ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้เหมาะสมกับวัยและระดับชั้น ผู้เรียนมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ มีความสามารถในการแสดงวิธีทำ แก้ปัญหา เพื่อหาคำตอบได้อย่างถูกต้องตามระดับชั้น ผู้เรียนเรียนรู้ทักษะชีวิตเมื่อต้องอยู่บ้านนานๆ เช่น การช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่ตนเองสามารถทำได้ และหารายได้พิเศษ เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองตามกำลังและความเหมาะสมแก่วัยของตนเอง ผู้เรียนได้เรียนรู้การมีคุณธรรม จริยธรรม และการมีจิตอาสาจากผู้ปกครอง และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม รวมถึงรู้จักหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง และสามารถดำเนินชีวิตท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้อย่างมีความสุข